ไอ้ไหนอ่ะ
ซอยแม่ด้านพุ่นด้านหลังได้ลูก
กินน้ำด้วย
อืม
เร็วกินน้ำ
อืมพี่ปันย่าปัง
ให้เอื้อยกินน้ำ
กินก่อน
บ่
เอา แม่ซื้อมาให้ปันผู้เดียวสันวะ
พี่ปันด้าปันเนาะ
แม่ก็ได้
ได้หยัง
ได้หยังเอื้อยบอก
อย่าได้หยัง เอามากินเนอะ
แบ่งปันกันนะ
แค่ย่างมาพี่ปันถึงตาใส่ปันปันพี่ปัน
คือเงินใด
อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ้งติ้งเอากดกระดิ่งแล้วตอนนี้อ่าดังละโอเค สวัสดีครับ มื้อนี้ หลังจากปลูกทุเรียนแล้วเฮาก็ จะมาเอาเฟืองครับบัดนี้ เฟืองไปโรยปิดไอ้นา นาหลุมนะครับนานานาโคนนะครับบ่ให้ เพื่อบ่ให้มัน ซอยให้มันมีความชื้นเวลาเฮารดน้ำครับ ขอเฟืองในเด้อ ครับเฟืองงัวครับมาหลักเฟืองงัว มาขอหลักเฟืองในเด้อ เคไหม <laughs> ก็จะมาขอเฟืองนำพี่ชายจากสองมัดสอง สองก้อนนะครับ แต่ขอไว้แล้วละแต่เมื่อคืน โอ้เศร้าเมื่อยอยู่ห่ม ห่อนบอกคุณยาย ครับ ใบบักกูดครับโอ้ยแต่แม่นงามทั้งเป็นหมาก ขายได้บ่เนาะ งามงามครับใบบักกูดต้นใหญ่ครับ นี่ครับเฟืองเฟืองที่เฮา ได้อัดไปครับตอนหลังจากเก็บเกี่ยว เรียบร้อยครับเอาเฟืองกันครับ ไปครับเอาเฟืองขึ้นรถ ลักในเด้อ มอยมาเอาเฟือง ขอแน่ ครับเอาเฟืองเรียบร้อยขึ้นรถเรียบร้อย อ้าวมันยัง อะไรไม่กินจะไปใส่ต้นทุเรียน โอ้ยดมรอกันละ เออซื้อยังนี่ซื้อยังนี่ซื้อยังนี่โอ้ตะโตงามแต่งัวไหมอาบอ อัมบา อืมคือคุณแต่ว่า <laughs> อืมคุณหยังเนี่ยคุณเอียงเนี่ย คุณอะไรเอ่ย วายมันก็หลายโตแท้ โอ้ยอันนี้ซื้อคุณยังเนี่ย โอ้ แม่พันธุ์ครับ
这次我真的睡着。
ดาราประจำช่องขึ้นหลายเถอะวะ ครับสนุก ม่วนไปกับมันครับ คิดยังมากครับ อยากเห็นยังเฮ็ดเลยครับสบายสบาย ผิดถูกว่ากันไปครับพอจะได้เฮ็ดไปก่อน เรียนรู้ไปกับมันครับ ไปไปเอาเฟืองมาใส่กันเข้ากัน
สาม ไปยังคือต้องใส่อ่ะ
ใส่นี่มาลูกใส่ฟางเนี่ยเห็นปะ
หืม แอน
ตัวนี้คือตอน ใส่ฟางทับหน้าดินไว้เวลา เข้ารดน้ำสปริงเกอร์น้ำแต่บ่ได้สะหน้าดิน บ่ได้สะมันพัง มันก็จะ
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมตัว มีลิงนำ
นี่จะบอก
เนี่ยสีตายจะคลองถึงบ่อนได้เจ้าจะโตนะ แม่นะอยากเป็นบอล
โอ้ ว่าทำที่กล้องย่างน้ำเลยเนาะดารานี่ คุณ ดาราประจำช่อง แต่งเบาแต่งโค่นไหมครับ ให้ได้ห้าสิบคูณห้าสิบ
อ้ายหมู แห้งเข่าแห้งเมายากเนาะ
เมื่อกี้นอนสองเฮี้ยงคูเลย โอ้เหลือเงิดเด้
นี่ห้อยยังอยู่อยู่เลยนี่ห้อยห้อยนอนเพิ่น
นะคะ พอเขาคุ้มผาแล้วนะคะเสร็จแล้วก็
这一次我真的睡着了。
ใส่ลวดรัด รัดไว้เพื่อให้ย่ามลมย่ามหยังพัดมามันจะบ่ได้ปลิวนะคะ ใส่ลวดก็ได้หรือจะใส่เชือกฟางก็ได้แต่ว่า ลวดน่าจะสะดวกกว่าค่ะ นี่แหละ อ่ะ พัน
ไอ้ไหนอ่ะ
ซอยแม่ด้านพุ่นด้านหลังได้ลูก
กินน้ำด้วย
อืม
กินน้ำ
อืมพี่ปังย่าปัง
ให้เอื้อยกินน้ำ
กินก่อน
บัว
เอา แม่ซื้อมาให้ปันผู้เดียวสันวะ
พี่ปัง